สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวเด็ดแมเนเจอร์กับช่วง
หน้า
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 หนึ่ง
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 แน่นอน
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 ครับวันนี้เราก็อยู่กัน3คนในวันจันทร์นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
วันจันทร์ต้นสัปดาห์
ใช่
อ่า
พูดอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าถือว่าเป็นจันทร์แรกของเดือนกรกฎาคมนะครับ
อือฮึ ของเดือนใหม่ ค่ะ
ครับ
วันนี้เราก็มีข่าวที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายถึง
อืม
เยอะนะฮะ
เราจะยังไม่มีการรายงานหนังสือพิมพ์
ใช่
อ่า
นะครับแต่เรา
ยังไม่มีหน้าหนึ่งแน่นอน
เนี่ยหน้าหนึ่งแน่นอนใช่
นี่หน้าหนึ่งแน่นอนแต่ยังไม่มีข่าวของเราขึ้นหน้าหนึ่ง
ของเมื่อวาน
ต้องเป็นพรุ่งนี้
อื
ใช่ครับผม
อ่าจ้ะ
ม ครับ
มากันที่วันนี้ดีกว่า
เอาเรื่องแรกกันก่อนดีกว่านะครับกรณีโครงการประชานิยม
ครับ
30 บาทรักษาทุกโรคที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันว่ารัฐบาลชุดนี้จะมีการยกเลิกโครงการดังกล่าวนะฮะ
อืม
ใครพูดครับว่าจะยกเลิก
ก็กระแสฮะ
กระแส
หรอ
ครับผมวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ออกมากล่าวว่ายืนยันว่าไม่เคยคิดจะยกเลิกเพียงแต่ประเทศมีปัญหา5ด้านและใช้งบประมาณจำนวนมากแต่ตอนนี้ก็ต้องบริหารจัดการให้ได้ก่อนวันนี้มันก็จะไปกันไม่ได้อยู่แล้วทุกฝ่ายต้องช่วยกันพร้อมขอให้พัฒนาประสิทธิภาพทางการแพทย์และพยาบาลเข้าถึงประชาชนที่ห่างไกลให้ทั่วถึงครับ
ข่าว อ่า ค่ะ
นี่ก็เป็นเรื่องของงบประมาณนะ
อืม
ครับ
มันก็สอดคล้องกับเรื่องของผมเลยที่เป็น
นั่นน่ะสิ
อืม
เรื่องใหญ่ที่
เรื่องอะไรคะ
นานาชาติเนี่ยจับตาดูกันอยู่ครับ
ค่ะ
ก็คือ
อืม
อืม
วิกฤตการณ์ที่ประเทศกรีซครับเกี่ยว
ครับ
อืม
กับเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยนะฮะ
อ๋ออ๋อนี่ฮือฮา
อ่าครับ
เมื่อวานนี้เขามีการโหว
ไปทั่วโลกเลยนะอ๋ออ๋อ ค่ะ
ตกันว่าทำประชามติกัน
อืม
อืมอืม
ว่าเนี่ยจะให้อยู่ในยูโรโซนหรือไม่อะไรยังไงนะฮะ
อืมอืมอืม
อืมฮะ
แล้วประชากรของกรีซนะครับก็ลงมติครับผม
อืม ค่ะ
61% ไม่ครับ
อืม
ไม่
ตอบว่าไม่
เออ
อ่าค่ะ
เขามองกันว่าถือเป็นการนับถอยหลังสู่การก้าวออกจากกลุ่มยูโรโซนของกรีซครับ
เออ ค่ะ
ด้านประธานาธิบดีฝรั่งเศสครับก็เตรียมหารือกับนายกรัฐมนตรีเยอรมนีเกี่ยวกับอนาคตของกรีซและก็ทางออกของหนี้สินเพราะว่าสองชาตินี้ถือเป็นเจ้าหนี้นะ
อืม ค่ะ
โอ้ครับ
ฮะ แล้วก็ขณะที่ผู้ว่าการธนาคารกลางของเยอรมนีนะครับก็ออกมาเตือนชาติของตัวเองว่า
อ่าฮะ
อืม
เนี่ยระวังนะจะเจอผลกระทบด้านงบประมาณและความเสียหายทางเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นตามมาด้วย
อืม เออ
นะครับก็ถือว่าเป็น
เออ
ค่ะ
เรื่องที่ผมว่าไม่ใช่แค่ยุโรปเอง
อืมอืม
อืม
ทั่วโลกโดยทั้งเมืองไทยเองก็จับตามองอยู่เหมือนกันว่าจะแก้ปัญหาวิกฤตอย่างนี้ได้อย่างไรครับ
อืมค่ะ
อืมครับผมมาเรื่องต่อไปนะฮะมาดูอุบัติเหตุกันที่จังหวัดขอนแก่นเป็นอุบัติเหตุรถรางนำเที่ยวในสวนสัตว์เขาสวนกวางชนกัน
อ๋อเมื่อวานนี้
อืม
ใช่ครับ
อืมอืมอืม
มีผู้เสียชีวิต5รายและก็บาดเจ็บมากถึง55คนเลยทีเดียวนะคุณ
ฮะ
โอ้ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะคะค่ะ
ณรงค์ครับ วันนี้ทางด้าน องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ก็ออกมาแสดงความรับผิดชอบเรื่องนี้แล้วนะครับเตรียมจ่ายเงินเยียวยาผู้เสียชีวิตคนละ
ยังไงครับ
100,000 บาท
อื
รวมทั้งเยียวยาผู้บาดเจ็บอีกด้วยนะฮะพร้อมตรวจสอบรถรางนำเที่ยวในสวนสัตว์ทั้ง7แห่งทั่วประเทศ
ม อืม
ให้มีความปลอดภัยนะฮะโดยคาดว่าจะทราบสาเหตุของอุบัติเหตุที่แท้จริงได้ภายในเดือนนี้
ค่ะ
ขณะที่ทางสวนสัตว์ขอนแก่นนะครับก็ปิดให้บริการกันแล้วนะครับตอนนี้ก็จะกลับมาเปิดอีกครั้ง 11 กรกฎาคมนี้ก็คือวันเสาร์อะฮะ
อืม
พร้อมทำบุญใหญ่อุทิศส่วนกุศลแก่ผู้ล่วงลับอีกด้วย
อ่าฮะ
อืมค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่
ก็ใคร ที่จะไปสวนสัตว์นะครับก็ที่ไหนนะขอนแก่น
อืม
ขอนแก่นครับเขาสวน
นะ
ขอนแก่น
กวาง
ก็ตอนนี้ก็ยังเพิ่งพับโครงการไปก่อนเพราะเขาปิด
ค่ะ
อ่า
อยู่นะครับ
จ้ะ
ครับ
ของผมนี่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนี่เลยครับ
อืม
ศึกฟุตบอลโลกครับ
อ่าค่ะ
อ๋อ
ที่เขามีการแข่งขันฟุตบอลหญิงรอบชิงชนะเลิศเมื่อ
อืม
ครับ
วานนี้นะครับ
ค่ะเป็นยังไงฮะ
ทีมสหรัฐอเมริกาก็พบกับญี่ปุ่นครับ
อ๋อ
อืม
อ่าฮะ
รับผลปรากฏว่าเป็นยังไงรู้ไหม
จ้ะ
อ่า
สหรัฐอเมริกาครับสามารถเอาชนะญี่ปุ่นไปได้ครับ 5-2 นะครับ
อื
โอ้ค่ะ
ม
ในรอบนัดชิงชนะเลิศที่แคนาดานะฮะทำให้แข้งสาวเมืองลุงแซมเนี่ยคว้าแชมป์โลกสมัยที่
อืม
3 ครับ
อ่า
ต่อจากปี
อืม
1991 แล้วก็ 1999 ถือว่าสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลหญิงเลยทีเดียวครับ
โอ
โอ้โห
้
แล้วเมื่อวานนี้
ครับ
อ่า
วันที่ 5 ใช่ไหม
จ้ะ
อืม
นี่ก็ถือว่าเป็นการฉลอง
อืม
เพราะว่าอเมริกาเขาก็ฉลองวันชาติของเขา
อ่า
อ๋อ
ในวันที่ 4 นะฮะก็
อื
อ๋ออ๋อ
เป็นความต่อเนื่องกันด้วย
ม
อืม
เออ
ครับ
อืม
ครับผม
ปิดท้ายกันที่ประเด็นนี้ค่ะคงหนีไม่พ้นประเด็นร้อนอันนี้เลยทีเดียวสำหรับกรณี
อะไรครับ
อืม
ของพระเอกช่อง7
อืม
ซีศิวัฒน์ค่ะ
อ่า อ๋อ
หลังอัดคลิปด่าพวกที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์แฟนสาวคว้าบัตรคอนเสิร์ต Maroon 5
อ๋
เอ
ได้ถึง 25
อ
อ
ใบ
อ่าฮะอ่าฮะ
อย่างดุเด็ดเผ็ดเดือดจนโดนถล่มไปยับนั้น
อืม
ล่าสุดค่ะเจ้าตัวออกมาแถลงข่าวสำนึกผิดและขอโทษที่ใช้คำไม่เหมาะสมแล้ว
อื มอืม
อ
โดยยอมืรับว่าคิดน้อยเกินไป
ม อ๋
อืม
จนให้ความโกรธของตนเองเนี่ยแสดงออกไปแล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้ล็อกบัตร
อ อือหือ เอ
อ
แต่ซื้อมา
อ
ืม
ในราคาพิเศษค่ะซึ่งก็คงไม่ได้ไปดูแล้วแหละ
อ่า
อืม
เพราะว่าถ้าไปดูคงไม่สนุกแน่นอน
อืม โอ้ก็คือกลัวโดนอะไรประมาณนั้นนะ
อืม แต่ในภาพใน Instagram คือเอมี่มรกตนะฮะไม่ใช่เอมี่แฟนสาวของเขา
ใช่ค่ะไม่ใช่เอมมี่กลิ่นประทุมนะคะ
อ่าอ่านะ
เออ
ค่ะ
ครับ
ครับผมช่วงหน้าทั้งเด็ดทั้งโดนครับจะมีเรื่องราวในนั้นพักสักครู่เดียวครับ